ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Lifestyle by somsa นะคะ ช่างซ่าจะมาอธิบายนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเด็กจะปิดเทอมอะค่ะ อบเปิดเทอมนะคะ ทีนี้มันก็จะมีโลโก้ ติดชื่อติดโลโก้ให้นักเรียนนะคะ แต่ถ้านักเรียนแถวนี้นะคะ นักเรียนแถวนี้ช่างซ่าพอรู้ว่ารหัส แล้วก็อ่าขีดเส้นจุดสีไหนสีไหนช่างซ่ารู้หมดนะคะ <laughs> นึกภาพออกไหมคะ แต่ทีนี้ ถ้าสมมุติว่ามาจากต่างจังหวัดนะคะ มาจากต่างจังหวัด แล้วทีนี้อย่างเช่น อ่า อ่า เคสนี้จะยกตัวอย่างมาจากกรุงเทพนะคะ โรงเรียนอะไรอะ โรงเรียนราชินีที่กรุงเทพ คือคุณแม่เอาลูกไปเรียนประจำอะค่ะ คำว่าโรงเรียนประจำนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะ อ่า ที่หอพักก็จะมีการเก็บชุดนักเรียน นักเรียนเอาไปซักให้อะค่ะ มันก็จะไม่เหมือนโรงเรียนธรรมดานะคะ โรงเรียนประจำเราจะเขาจะปักอะไรมั่ง ช่างซ่าจะมาแนะนำนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยทำคลิปอะค่ะ นี่คือโรงเรียนราชินีกรุงเทพนะคะ เห็นไหมคะ โรงเรียนประจำค่ะ ช่างซ่าก็ไม่รู้หรอกว่ามันโรงเรียนยังไงชายหญิงหรืออะไร หรือเป็นโรงเรียนหญิงอย่างเดียวก็ไม่รู้อะไรเงี้ย แต่ทีนี้ความหมายคือต่างจังหวัดแล้วลูกอยู่หอแล้วทีนี้คุณแม่ให้อ่าคนอ่าเอาไปซักให้ทีนี้ต้องมีชื่อนะคะ ชื่อจริงกับ รหัสนะคะ เพื่ออ่าเสื้อผ้าในเด็กในหอจะไม่หลงกันนะคะ แต่ทีนี้การปักจะปักยังไงช่างซ่าจะมาทำคอนเทนต์ตรงนี้ให้ดูนะคะ อ่าก็ได้ความรู้จากอ่าคุณแม่ผู้ปกครองนั่นแหละค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะปักตาม เดี๋ยว อันนี้ก็จะปักชื่อตามสีที่คุณแม่เขาเขียนให้นะคะ แต่ทีนี้มันจะมีรหัสของของเด็กอะค่ะ ที่อยู่บนหอเลยก็นี่ อ่ารหัสนี่จะซ่อนนะคะ จะซ่อนนะคะ รหัสก็จะซ่อนนะคะ แต่ชื่อน่ะ โชว์นะคะ รหัสก็หมายถึงว่ารู้กันในโรงเรียนนะคะแต่เอาตรงข้างในนะคะ ปักสีเนียนๆสีคือหลบข้างในรหัสนะคะ รหัสเวลา อ่าทางหออ่ะเก็บผ้าเด็กไปซักจะได้รู้รหัสว่าเด็กคนนี้อยู่ห้องไหน ชื่ออะไรอะไรมันจะอยู่ในรหัสของนักนักเรียนนักศึกษาเขาน่ะค่ะ เพราะคุณแม่เขาบอกว่าให้รหัสเนี่ยเอาไว้ซ่อนนะคะ หลบมุมค่ะ ตรงชายข้างในนะคะ อันนี้ก็ตามที่คุณแม่เขาเขียนให้อ่ะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือชื่อ แล้วก็รหัส รหัสก็ซ่อนนะคะ อันนี้ใช้เสื้อด้านในนะคะ อันนี้ใส่รหัสนะคะ ต้องใส่รหัสนะคะ ถ้าโรงเรียนประจำอะค่ะ บึ๊บ อันนี้ก็ ก็ตามที่คุณแม่เขียนนะคะ รหัสก็จะอยู่ด้านในของปลายกางเกงนะคะ ชื่ออยู่ตามจุดคุณแม่ทำให้ลูกได้เลยค่ะ แต่ไม่รู้ว่าชื่ออยู่ตรงไหน เนี่ยค่ะ บุ๊บ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ใส่รหัส รหัสสีเดียวกับผ้านะคะ เนี่ยค่ะ คือรหัสต้องหลบนะคะ ที่ว่าใส่รหัสเพราะอะไร ถ้าเด็กอยู่หอค่ะ ถ้าอยู่หอก็ต้อง เอ่อ เข้าไปซักจะได้รู้ รู้ว่าเด็กคนนี้เป็นผู้หญิงผู้ชายอยู่ห้องไหน แล้ว นัมเบอร์ มันจะไปถึง อ่า หมายเลขนักศึกษานักเรียนนะคะ สะดวกแก่การที่แบบ อ่า เวลาเขาเก็บมาส่งห้องส่งหอนะคะ เด็กอยู่หอนะคะ ต้องใส่รหัส รหัสนี่อย่าโชว์นะคะ รหัสก็คือเอาหลบไว้นะคะ เพื่อเขาจะได้ดูว่าเด็กอ่ะ อ่า โซนไหนเป็นโซนไหนเฉยๆนะคะ ไม่ต้องเอามาโชว์เหมือน เหมือนชื่อของรหัสนักศึกษาที่เขาให้โชว์ชื่อนั้นชื่อนี้นะคะ แต่ว่ารหัสต้องหลบนะคะ หลบซ่อนอยู่ตรงปลายขาหรือในแผ อ่า คอที่เป็นด้านหลังเป็นแผงหลังอะไรเงี้ยค่ะ นะคะ ใส่รหัสเพื่อจำเด็กอะค่ะ อันนี้คือเทคนิคใหม่ที่ช่างซ่าก็ได้รับจาก อ่า คุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ